เติมเพื่อให้มุมเนี่ยมันไม่หักมาก ตัวเนื้อซิลิโคนที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นทรงฐานจมูกเดิมเราเนี่ยแหละ ทรงจมูกเดิมเลย แต่เพิ่มความสูงขึ้นมาทีนี้ก็มาดูว่าเฮ้ยความสูงสูงไปไหมหรือว่าอยากได้สูงกว่านี้ไหม
อยากสูงแบบ
ตบๆขึ้นมาเนี่ยแต่ของของจริงๆประมาณสามมิลได้สามมิลสี่มิลได้นะประมาณเนี้ย ใช่ไหมเวลาเห็นบนหน้าจริงๆจะสวยถึงแม้ในรูปดูนิดนึงแต่จริงๆมันมัน
ใช่
มันเปลี่ยนเยอะ
สวัสดีครับผมมาจากเจียงไฮ้ครับคือผมทำงานหน้ากล้องออกงานหรือว่าไปงานหน้ามันแบบมีมิติบ่ได้ครับมันมีบางส่วนบางมุมบ่ได้ตียังบ่เข้าล็อกอย่างเงี้ยครับผม
อืมอยากให้มันแบบเป๊ะทุกส่วนมันก็
ใช่ครับทุกมุมเลย
แล้วมีใครแนะนำอย่างมาก็
ก็เปื่อนข้างหลังพิมพ์ดีดครับผมชุดเลยตัดสินใจเลยเพราะว่าเล็งมาหลายปีแล้วยังกว่าอยู่เปื่อน spoil ไว้เยอะก็เออโอเคมั่นใจมากมาเลยละเอียดทุกอย่างเลยแนะนำดีครับผมใครปรึกษาก็รู้สึกว่าตรงตีอยากจะได้จริงๆอย่างเงี้ยครับผมตื่นเต้นขนาด
มันเป็นครั้งแรกมันก็
ใช่ครับผมครั้งเดียวจบเลยอย่างเงี้ยครับบ๊ายบาย
วิธีการเลือกซิลิโคนสำหรับ
ชิลมากๆเก่งแต่ว่าพอได้ฉีดยาชาแล้วมันมันมันบาดเจ็บอะครับรู้สึกว่าฟิลเลอร์ที่สุดในชีวิตแล้วไอ้ยาชาบาดเจ็บแบบมีความเจ็บเลยแล้วก็ตีเปื่อนตีไปทำตีอื่นอย่างเงี้ยครับผมไปทำมาแล้วแกบอกเจ็บสุดก็คือยาชาแต่อันนี้เออยังไงโบท็อกซ์ยังน้อยกว่าอีกฟิลเลอร์ปากเจ็บที่สุดละ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่า feel เหมือนประมาณมดกัดอย่างประมาณนั้นก็
มันแทบบ่รู้สึกอย่างเลยเพราะมันเริ่มตั้งแต่ปากก่อนอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เบามากบ่หมดกัดตัวเอง <laughs> ครับ
ก็คือเบากว่ามดกัด
จิตนิดเดียวเลยจิตจิตแทบสะกิดเลยฮะชาหนาฮือหนึ่งแทบจะปะหนึ่งเลยครับผมอันนี้แบบกลัวเข็มมากๆฮือหนึ่งกลัวเข็มก็ฮือหนึ่งกลัวเข็มที่สุดก็ยังฮือหนึ่งอยู่มันมันมันแบบบาบากลัวเลยอะ
อ่า
ครับผมหลังหูนี่โอ้ยลืมเจ็บไปเลยครับก็ยังฮือฟิลเลอร์ปากปีหนึ่งอยู่ผมมีอย่างน่าห่วงเลยครับผมผมมีอย่างต้องกลัวเลยอันนี้ขนาดตัวเองความดันขึ้นไปร้อยห้าสิบห้าก็ยังพอว่าได้ทำเสร็จก็เออชิลไปเลยอันนี้รอรัดแกะของเราก็บอกโอเคมากๆแล้วเพราะว่าเห็นเคสตัวอย่างเปลี่ยนมาแล้วครับคิดไว้แล้วว่าถ้าลดมาจะประมาณไหนรู้สึกว่าพอดีมากๆเลยฮะรอ
ที่จำลองไว้ไหม
follow up อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะจะได้กระเตยมาพอกันครับ